อ้าว
ดูนะครับ ก่อนใช้น้ำยาของ BK Class นะครับ ขัดล้อนะครับ ตอนนี้ขาวนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำได้เลยครับ มาดูกันว่าน้ำมันจะเกาะจริงหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ น้ำมันจะไม่เกาะนะครับ มันจะไหลลงเรื่อยๆนะครับ
ดำปีปี
ดำเงา เหี้ยๆครับ
ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ข้างนี้ไม่ได้ฉีด
ข้างนี้ไม่ได้ฉีดนะครับ
ฉีดปุ๊บดำปั๊บ ดำสนิท